ละครเผาขนจะ on air แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราทีมเผาขนด้วยนะครับ รับรองได้เลยว่าบู๊สนั่น ทุกคนจะต้องเห็นในการบู๊ของบริษัทโคลิเซียม รูปแบบใหม่ที่ถูกใจทุกคนแน่นอนครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ ผมพวกเราตั้งใจมากๆทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจกับเรื่องนี้มาก อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ครับ